จะให้ประเทศไทยเดินหน้ากันอย่างไร ปฏิรูปประเทศไทย11ด้านรัฐธรรมนูญโฉมใหม่ นะครับประชาชนมีความภาค ภูมิใจนะครับกับประเทศไทยอย่างไร นี่คือบรรยากาศที่เรามีความคาดหวังจะให้เห็น แต่ว่าถ้าเริ่มต้นสตาร์ทกันอย่างนี้เนี่ยนะครับก็น่าเป็นห่วง และที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกว่า คนที่อยู่ในสวกลุ่ม40จะมีบทบาทมาก ในสนช.และจะมีบทบาทมากในสปช.เพราะอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่าในสนามของสภานั้น มันไม่ใช่ใครเข้าไปและเล่นเป็นทุกคน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับ500เนี่ย ผมเองไปนั่งตรงนั้นแลๆเห็นเลยว่า คนที่เล่นเป็นทำเป็นในสภานั้นอาจจะมีแค่50คน มีหนำซ้ำครั้งนี้เนี่ยจะหนัก นะครับอดีตข้าราชการ นะครับการที่จะขยับเขยื้อนในสนามที่ตัวเองไม่มีความถนัด ไม่เคยมาก่อนในชีวิตนั้นเนี่ย แน่นอนที่สุดก็ไปเสร็จนะครับไอ้คนที่เคี่ยวลากดิน มีประสบการณ์ในสนามนี้แล้วก็มีพวกเดียวคือสวกลุ่ม40ไอ้พวกนี้ก็จะชักนำพาไปสู่ที่ต่างๆท้ายที่สุดเนี่ยนะครับนำพาเข้าไปสู่ปัญหา เพราะฉะนั้นก็ขอฝากเนี่ยนะครับว่าทางท่านประธานสนช.นั้นท่านก็ร่วมร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราวกับ นายวิษณุเครืองาม ว่าเมื่อมันไม่มีกฎหมายหลักการกันง่ายๆนะครับเกียรติประวัตินั้นมันอยู่ที่ความยุติธรรม ถ้าสร้างบรรทัดฐานเรื่องความยุติธรรมเอาไว้ได้นะ ผมว่าเรื่องราวต่างๆนะครับของประเทศมันจะดีขึ้น นะครับนี่คือสิ่งที่เราก็มีความวาดหวังกัน และก็ปรารถนาอย่างยิ่งว่า สิ่งที่เรานำเสนอนั้น ท่านอย่าได้เข้าใจว่าผมเพื่อปกป้องการทุจริตคอร์รัปชันหรือจะปกป้องการทำผิดกฎหมายไม่มีเรื่องเหล่านี้แต่เป็นเรื่องของหลักการ เมื่อไม่มีกฎหมายก็ไม่มีความผิดเมื่อสาวที่มาแล้ว มันไม่ใช่เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันแต่เป็นเรื่องการทำหน้าที่ส่วนความเห็นของแต่ละฝ่ายนั้น อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันแต่ความเห็นของผมก็ถือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นถือว่าเป็นอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้ในปี 50 มาตรา 291 ไม่เกี่ยวข้องกับการล้มล้างการปกครองที่จะต้องถอดถอนนะครับย้อนหลังและตัดสิทธิทางการเมือง 5 ปีเขา มันเป็นเรื่องที่โหดร้ายเกินไป นะครับถ้าปรากฏว่าเขาคอร์รัปชันดีครับ ผมก็เองก็เอาถึงไหนก็ถึงไหนกันแล้ว แต่นี่มันไม่เกี่ยวเลยครับ ไม่เรื่องที่มันไม่ควรจะเป็นเรื่องนะครับเพียงแต่ว่าแก้จะมาจากแต่งตั้งครึ่งเลือกตั้งครึ่ง วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งเนี่ยนะครับ ให้มาเลือกตั้ง 100% ก็เท่านั้น นะครับสาระสำคัญไหม บอกว่ามีคนไปเสียบบัตรแทนก็คนไหนเสียบก็คนนั้นเนี่ย มันจะไปเล่นงานในคนที่เขาไม่เสียบด้วยยังไง ถ้าเสียบจริงก็ต้องเอาคนนั้น ก็หลักการก็ชัดเจนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่า บรรยากาศที่มันดีๆพอจะดีกันแล้วเนี่ยนะถ้าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเดินหน้ากันเข้าต่อ ผมเองก็มีความห่วงใยนะครับทั้งหมดนั้นพูดด้วยความปรารถนาดีไม่ใช่เรื่องปกป้องใครและไม่ใช่เพื่อตัวเองเพราะตัวเองก็ไม่ได้โดนไม่ได้มีชื่อไม่ได้อะไรตรงไหนนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องการให้บ้านเมืองนั้นนะครับทางคณะชุดนี้เขาจะได้ทำหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาของชาวนานะครับเดี๋ยวว่ากันต่อชาวสวนยางว่ากันต่อ นะครับเรื่องสินค้าแพงนะครับเรื่องน้ำมันเรื่องเชื้อเพลิงที่กำลังจะเกิดปัญหาขึ้นมาใหม่ หลายอย่างเนี่ยนะครับที่จะต้อง แก้ไขหรือการสร้างความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยว สิ่งเหล่านี้นะครับเวลาตามรถแมพควรจะมุ่งไปสิ่งเหล่านี้ แล้วก็เรื่องการร่างกติกานั้นมาว่ากันนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวพบกันช่วงสุดท้ายต่อ พบกันช่วงสุดท้ายมองไกล นะครับศุกร์ 3 ตุลาคม 2557 ประเด็นคำว่าประชานิยมนะครับก็เป็นประเด็นที่หยิบยกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ กันมากมาย และจนกระทั่งว่า ไม่ว่าใครทำอะไรเวลานี้เช่นที่รัฐบาลมีมติช่วยชาวนาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 15 ไร่ ต่อรายเนี่ยนะครับ ถ้ามีที่ดินเกิน 15 ไร่ก็ช่วยได้แค่ 15 ไร่ และก็ยังที่ค้างอยู่ก็คือที่มีคนสงสัยว่าแล้วชาวนาเนี่ยนะครับที่มีข้อมูลเบื้องต้นกว่า 800,000 ครอบครัวต้องเช่าที่นานั้น จะมีมาตรการดูแลเขาอย่างไรเพราะว่าเขาเช่าที่นา แล้วเจ้าของที่นานั้นไม่ได้ทำนาเองและ 800,000 ครอบครัวเนี่ยนะครับตัวเลขตั้งต้นนี้ จะดูแลกันเขาอย่างไรเพราะเขาได้รับผลกระทบโดยตรง แต่ประเด็นที่ผมจะพูดต่อไปเรื่องประชานิยมนั้น ความจริงรัฐบาลเนี่ยนะครับต่างยุคต่างสมัย ต่างฝ่ายต่างคิดอ่านว่า จะทำอะไรในการแก้ไข ปัญหาของประชาชน และประชาชนเห็นด้วย การเสนอเนี่ยนะครับแนวทางประชานิยม หลายๆกรณีประชาก็ไม่นิยมเหมือนกัน ในอดีตนี่นะครับเราจะเห็นตอนผมในวัยเด็ก พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช เจ้าของนโยบายเงินผัน คือเอางบประมาณลงไปเนี่ยนะครับ ไม่ว่าไปทำถนนสะพานขุดลอกคลอง เวลานั้นก็เรียกว่าสะพานก็สะพานคึกฤทธิ์ถนนก็ถนนคึกฤทธิ์คลองก็คลองคึกฤทธิ์ แต่ก็มีการคอร์รัปชันกันมากมายก็เปรียบเปรยถึงขนาดที่ว่า งบประมาณที่ลงไปเหมือนแท่งไอติมนะครับ คือดูดไอติมมาตามลำดับ จนกระทั่งถึงชาวบ้านเนี่ยนะครับเหลือไม้ที่มีคราบน้ำหวานเท่านั้น นี่คือการเปรียบเปรยกันในขนาดนั้น ในสมัยปี 2544 นะ ความจริงเนี่ยนะครับ ในซีกของไทยรักไทยที่พันตำรวจโททักษิณตั้งในปี 2541 ที่จะเล่าพอเป็นเกล็ดย้อนหลัง มันเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรกันไม่ได้นะ ความที่ว่ามีเวลาเหลือ3 ปีกว่าจะถึงการเลือกตั้ง จึงมีเวลาลงไปสำรวจความเดือดร้อนของประชาชน ว่าต้องการให้พรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาใหม่นั้น แก้ไขปัญหาอะไรกับพี่น้องประชาชนบ้าง คือแทนที่นักการเมืองจะคิดแทนประชาชน แต่ว่าใช้ว่าวิธีที่ให้ประชาชนได้นำเสนอทั้งปัญหาและวิธีการแก้ไขปัญหาผสมกับทางฝ่ายการเมืองก็จะคิดนะครับผสมกัน จึงไปได้ความรู้กันมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มาของ30 บาทรักษาทุกโรคนะครับเรื่องกองทุนหมู่บ้าน หมู่บ้านละ1 ล้านบาท หรือแม้แต่กระทั่งโครงการ SML ธนาคารประชาชนพักหนี้เกษตรกร คือถ้าไม่ไปสัมผัสประชาชนกันจริงๆนั้น คำว่าความยากจนนั้นเอาไว้พูด เช่นเดียวกับคำว่ายาเสพติด เอาไว้อธิบายความว่าไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาล หรือแม้แต่กระทั่งคำว่าคอร์รัปชัน ก็ไว้พูดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การคิดนโยบาย ที่ประชาชนได้รับผลประโยชน์ และประชาชนมีความเห็นด้วย นะครับคำว่าประชานิยมก็เกิดขึ้นเพราะว่าการเสนอนโยบายกันไปนั้นเนี่ย บางครั้งให้มากประชาชนก็ไม่นิยมถมเทไป ผมยกตัวอย่าง30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย นะครับคู่แข่งถัดมาเนี่ยนะครับอีก4 ปีเสนอนโยบายรักษาฟรีเลย คนก็ไม่เอานะ เข้า30 บาทจ่ายตังค์30 บาทฟรีนี่ถูกกว่าไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทแต่ปรากฏว่าเสนอประชานิยมกว่า แต่ประชาก็ไม่นิยม หรือแม้กระทั่งว่ากองทุนหมู่บ้านเนี่ย เวลานั้นบอกว่านี่ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ปกติเวลาธนาคารปล่อยเงินกู้นะครับยกเว้นธ.ก.ส.ก็ให้คนรวยไว้ใจคนรวยแต่ไม่ไว้ใจคนจน แต่ปรากฏว่ากองทุนหมู่บ้าน1 ล้านบาทเวลานี้อยู่ครบ นะครับมีหนี้เสียเล็กน้อยมาก และโดยส่วนใหญ่เนี่ยครับมีมูลค่าเกิน1 ล้านแทบทั้งสิ้นแล้ว นะครับแล้วก็มีมาเพิ่มกันอีกล้าน ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ มันชี้ได้ชัดว่าถ้าการออกแบบวางนะครับรูปแบบต่างๆประชาชนเขาก็คิดอ่านแล้วก็เดินไปได้30 บาทสิ่งเหล่านี้ไม่เคยปรากฏ เริ่มต้นอาจจะมีความขลุกขลัก นะครับหมอบางส่วนอาจจะไม่ชอบเราก็ไปตัดรายได้ นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่หมอที่ไปประจำอำเภอต่างๆก็จะมีคลินิกควบคู่กัน แต่ว่าประชาชนที่ยากจนนั้นเนี่ย นะครับพอลงไปสำรวจก็รู้ว่าเข้าโรงพยาบาลทีเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของชีวิต ต้องเอาเงินไปจำนองเพื่อรักษาหัวหน้าครอบครัว บางครอบครัวเนี่ยนะครับหัวหน้าครอบครัวตาย นะครับต้องเสียที่นาตามเข้าไปด้วย เช่นเดียวกับหนี้นอกระบบที่ไปกู้หนี้ยืมสินเนี่ยนะครับ20%บาทต่อเดือนนั้น หาทำมาหากินมาเท่าไหร่นั้น ต้องไปใช้หนี้นอกระบบหมดไม่มีวันจะพลิกฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ก็ทำกองทุนหมู่บ้าน และพี่น้องก็พิจารณากันเองเป็นประชาคมหมู่บ้าน ตัดสินใจให้ใครกู้ หรือแม้แต่กระทั่งการประกาศทำสงครามเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับยาเสพติด ก็ลูกหลานคืนกลับสู่อ้อมกอดของพ่อแม่และกับสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะเรียกว่าอะไรก็ได้ แต่ถ้านะครับการกระทำอย่างนั้นประชาชนเขาได้ประโยชน์เขาทำไปเถอะ เช่นเดียวนะครับกับสิ่งที่ ทีมเศรษฐกิจและคณะรัฐมนตรีคิด นะครับซึ่งอาจจะมีความแตกต่าง กับในซีกของนักการเมือง ซีกของพรรคประชาธิปัตย์เห็นเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวก็เรื่องประกันราคา ซีกเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ก็เห็นว่าต้องจำนำ ในส่วนรัฐบาลนี้นะครับก็อุดหนุนเป็นไร่ ก็อยู่ที่มุมมอง นะครับว่าใครต้องการจะช่วยเหลือชาวนารูปแบบกันอย่างไร ทั้งสามรูปแบบเนี่ยนะครับ เป็นการช่วยเหลือชาวนาแทบทั้งสิ้น แต่ว่าส่วนชาวนานะครับเขาจะมีความนิยมอะไรใครกันอย่างไรกันนั้น นะครับก็เป็นเรื่องความรู้สึกส่วนตัว แต่ผมเองก็มีความเข้าใจว่า นะครับการแก้ไขปัญหาในวันนี้ต้องยอมรับว่า รัฐบาลเองก็มีภาระอันหนักเช่นเดียวกัน ที่จะต้องหาทางแก้ไขปัญหาเพราะว่ายางพารานี่ก็รอวันที่8นี่นะครับเดือนตุลานี้ก็จะเรื่องยางกันต่อเรื่องข้าวนะครับเทมา 40,000 ล้าน แล้วก็ ระหว่างทางที่มีการทักท้วงกันว่าและผู้ชาวนาว่ากันอย่างไร นะครับทั้งที่ว่าชาวนาจริงก็รู้ว่า 1,000 บาทนั้น ก็สามารถช่วยอะไรกันได้ไม่มากแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ เพราะว่าชีวิตมันก็ทางเลือกมันก็มีความจำกัดจำเกี่ย คือคนเนี่ยนะครับถ้าไม่ อยู่ในสภาพของความยากจนจริงๆจะไม่มีความเข้าใจว่า ในแต่ละบาทมันมีคุณค่ากันอย่างไร นะครับเงินจำนวนมากอาจจะไม่มีคุณค่ากับสำหรับคนที่มันมีอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่ขาดทุกบาท ทุกสตางค์นั้นมันมีคุณค่าเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนโยบายใดๆก็ตาม ที่เป็นประโยชน์กับประชาชน ไม่ว่าจะใช้ชื่ออย่างไรกันก็ตามเนี่ยนะครับแม้กระทั่งว่าอย่าว่าแต่ว่าคณะผู้มีอำนาจในปัจจุบัน แม้กระทั่งในซีกเนี่ยนะครับ ในซีกรัฐบาลเลือกตั้งก็มีการเปลี่ยนชื่อเหมือนกันเช่นโครงการ SML เนี่ยนะครับพอเปลี่ยนรัฐบาลพวกนะครับนักการเมือง ที่มาจากสสเหมือนกันก็ต้องเปลี่ยนชื่อ หลากหลายเรื่องราวแม้กระทั่งโอท็อปเนี่ยนะครับต้องการให้คนลืมคนคิด ก็ไม่ให้การสนับสนุน จนกระทั่งแห้งเฉา นะครับแทบสิ้นสภาพทั้งที่จริงมันเป็นมูลค่าที่สร้างรายได้กับประเทศไทยเป็นหมื่นหมื่นล้าน หรือมันกระทั่งความคิด เรื่องเอาหวยใต้ดินเอามาไว้บนดิน เป็นทุนการศึกษาแล้วก็สนับสนุนโรงพักให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ความคิดแต่ละเวลานั้นอาจจะมีความแตกต่างกัน แต่จะอะไรก็ตาม ถ้าการตัดสินใจนั้นทำให้ประชาชนได้ประโยชน์ เรื่องกรณีนะครับเงิน1,000 บาท ประชาชนได้ประโยชน์แน่นอนเพราะว่า ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าชีวิตเนี่ยนะครับจำกัดจำเกีย ราคาข้าวก็ราคาไม่ขายได้ตามที่ตัวเองปรารถนา นะครับแล้วก็สอแววว่าขาดทุน นะครับหลายอย่างที่ชีวิตได้เตรียมการกันเอาไว้ มันก็ผิดพลาดนะครับปีนี้โชคดีหน่อย ว่ามันไม่เจอความเลวร้ายของธรรมชาติเหมือนดังเช่นในอดีต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนที่ทำนาเนี่ยมาตลอดชีวิต พอไปเปลี่ยนให้เปลี่ยนแปลงไปทำวิถีชีวิตอย่างอื่นนั้น มันไม่เคยชิน ผมยังเคยเล่าให้ฟังเสมอว่า นะครับเราที่เป็นคนต่างจังหวัดพ่อแม่คนรุ่นเก่าเนี่ยนะครับ ท่านใช้ชีวิต อยู่ในสวนยางอยู่ในนาอยู่ในตามพื้นที่อย่างนี้ได้ แต่ลองเข้ามาอยู่กรุงเทพนะครับชีวิตเฉาเลย นะครับจะไปใช้ชีวิตไม่ถูก แต่ว่าถ้าใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับสิ่งแวดล้อมมีความเคยชินอากาศอาหารนะครับสามารถพบกับบรรดาหมู่มิตรได้ชีวิตก็มีความสุขแต่เข้ามาอยู่ในสังคมเมืองก็จะปรับสภาพกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองเวลาใครมาปรึกษาหรือว่าเอาพ่อแม่มาอยู่ด้วยที่กรุงเทพผมบอกให้ท่านอยู่ที่บ้านเนี่ยจะมีความสุขที่สุด อย่างน้อยก็มีเพื่อนมีพวกมีพี่มีน้องนะครับได้สนทนาเสวนาอากาศก็ใช่ นะครับมาอยู่ท่ามกลางควันพิษอยู่ในกรุงเทพมหานครนั้นชีวิตท่านจะเหี่ยวเฉาโดยทันที เช่นเดียวกับชาวนาก็เช่นเดียวกัน ในพื้นที่เนี่ยนะครับบางพื้นที่นั้น ไม่มีอาชีพอื่นเหมาะกับชาวนา อาจจะมีพืช